ข้าไหว้ สมัยอยุธยาถึงไม่มีสตรีทฟู้ดแต่ก็ไม่ใช่ปัญหา ยังหาขนมไทยทานได้ตลอดเพลา เมนูอเจ้าวันนี้ขอเสนอ ขนมสี่ถ้วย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  ทำไมต้องกินสี่ถ้วยด้วย น้ำตาลขึ้นนะ เบาหวานขึ้นตากันพอดี อ๋อแก คือขนมสี่ถ้วยเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นชื่อของขนมมงคลที่ฮิตกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะจ้าโดยเฉพาะในพรหมลิขิตเนี่ยนะพ่อฤทธิ์เนี่ยตั้งใจทำเองกับมือเพื่อให้แม่พุดตานได้ชิมเพื่อแสดงความรักที่มีต่อเธอไงล่ะ เขินจังเลยขนมสี่ถ้วยคือขนมสี่อย่างได้แก่ ไข่กบนกปล่อยนางลอยอ้ายตื้อไข่กบคือเม็ดแมงลักหมายถึงให้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนกปล่อยคือลอดช่องหมายถึงความรักที่ราบรื่นไร้อุปสรรคนางลอยคือข้าวตอกหมายถึงความรักที่อยู่ในกรอบประเพณีที่งามพร้อมไอตื้อคือข้าวเหนียวดำหมายถึงตัวแทนความรักที่หนักแน่นมั่นคงขนมสี่อย่างนี้เขาจะวางแยกกันสี่ถ้วยใครจะกินอะไรก็ตักมารวมกันแล้วราดด้วยน้ำกะทิเคี่ยวกับน้ำตาลมะพร้าวกินแล้วหอมหวานชื่นใจคลายร้อนอุ๊ยนี่ไงหวานใจอัพ status ชวนไปกินขนมสี่ถ้วยแล้วว่า ข้าขอตัวลาไปก่อนนะเจ้าค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้ายังแคร์กรุณาติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะเจ้าค่ะ วันนี้มีคนชวนอเจ้าไปกินขนมสี่ถ้วยแล้วหรือยัง ถ้ายัง คงเป็นคนโสดเถือขาเรือนแน่ๆเลย ไปหาซื้อกินเองไปอย่าได้แคร์ ฝากติดตามชมพรหมลิขิตกันให้อึดตะปือนางเลยนะเจ้าค่ะ